มาเกรงมากรอกหลอกกัน อยากกินน้ำอ่ะ อยากกินน้ำอ่ะมีตังไหม อ่ะมีเงินบ่ล่ะก็ละมีเงินบ่ มีบ่ละมีบ่มีบ่ ไม่มีตังค์อ่ะ แต่โอ้ย มีอยู่แค่นี้ โอ้ยจะมาเป็นตาสงสารแท้เนี่ย พี่จ้องจ๋า สงสารพี่เต็มเหอะ ซอยเสียซอยดันเพื่อได้มีเกิดรายได้จาก YouTube พุ่นละ บ่มีเงินสดน่ะ อายมา นั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแวบหัก คบไปคักคัก น้องจึงหูจักความจริง ไหลมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง พี่เต็มคะหนูมาแล้วสวัสดีน้องอายานภัสนะคะน้องเกรซอ้ายหายหน้าหายตาไปนานเลยหยุดสามวันเนาะหยุดสามวัน ศุกร์เสาร์เอ้ยมาแมน เอียงก่อนเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะจริงๆผมเลิกกินตั้งนานแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ผมเลิกกินตั้งนานแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ได้ไหนเนาะน้องตาล พี่เต็มอ่านแล้วไม่เข้าใจเลยอ่ะ พี่เต็มสิอัน ไปซื้อซาไข่มุกก่อน เดี๋ยวจะแพนกล้องไปแพนได้ไหมเนี่ย นี่นี่นี่ ชาไข่มุกอ่า สิบเก้าบาทเนี่ยเดี๋ยวพี่เต็มขอไปซื้ออยากกินไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สวัสดียี่สิบสองท่านนะคะ สวัสดียี่สิบเจ็ดท่านนะคะ มาแล้วพี่น้องจ๋า พี่เต็มอัน นั่งเน้นไปนั่งมาก็คืออยากกันไหม ที่บ้านพี่เต็มฝนตกไหมคะ ตกค่ะ อ่าเอียงเกาะ สวัสดีค่ะ หนูเลิกเรียนตั้งนานแล้ว อ๋อ หนูเลิกเรียนตั้งนานแล้วค่ะ อ๋อ พี่เต็มมาเพิ่งออกมาจากโรงเรียนนะคะ อันนี้อะไรเนาะ สวัสดีสามสิบหกท่านนะคะ บอกวันหยุดค่ะ ค่ะใกล้วันหยุดเต็มซิมี เอฟ ซี ตัวน้อยน่ารักมาทักทายเด้ถ้าวันหยุดนะ มาเด้อ ชานมไต้หวัน มาสิเจาะได้ปะนี่ โอ้ยจะไม่แตกใส่รถเหรอ เสียวจัง <laughs> เสียวมันจั่วใส่รถ อืม ฟิน หวาน ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะบ่ตก แต่มันสิมีหม่องตกเดี๋ยวพี่เต็มขับรถไปมันสิเห็นหม่องฝนตก ไอ้ดีจังรถคันนี้มันมาจอดปิด พี่เต็มก็จะได้ถอยแบบ ยาวๆเลย เอาบ่เห็นรถถอยอันนี้ก็ได้ รถเก๋งน้อยคันนี้ <laughs> สวัสดีสี่สิบสี่ท่านนะคะ พี่เต็มจะไปแวะเติมน้ำมันก่อนบ่ฮอดบ้านง่ายดอกมันพี่น้องจ๋า เปิดประตูกวดออกมาเลย สวัสดีนะคะ พรุ่งนี้พี่เต็มไลฟ์สดไหมคะ ดูก่อนนะคะ พี่เต็มขอดูก่อนเนาะ สวัสดีห้าสิบห้าท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเติมน้ำมันก่อน มักแล้วพอยีรอเด้พี่ ขอเติมน้ำมันก่อนนะคะ พี่เต็มอยู่ที่มหาสารคามใช่ไหมคะ พี่เต็มอยู่นครพนมนะคะ อยากหัวอยากหัวอะไรสุดตีลังกากลับไหม พยายเกิดแล้วว่าให้พี่เต็ม บี เจ็ดห้าร้อยจ้า พยายเกิดแล้วว่าให้พี่เต็มวาน ยังก็ ไล่สุดตีลังกากลับนะ ไอ้แบตจะเบิดแบตจะเบิดแบตจะเบิดจะสแกนได้ไหมเนี่ย ขอโทษนะคะหนูลืมอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะมันก็หลายคนขึ้นไล่หลายคนอ่าที่เขาติดตามเนาะ ลืมกับบ่เป็นหยัง เป็นเรื่องธรรมดานะคะ <laughs> ขอโทษนะคะหนูลืมเป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่เจมก็สแกนจ่ายนี่ ลืมปิดอันนี้เหม็นน้ำมันเขารถให้ ให้เติม บี เจ็ดให้ข่อยอยู่บ่แม่นเอาอัน เก้าหนึ่งใส่ได้ ไปบ่ได้เด้อเฮ้ย ไม่นับเก้าหนึ่งใส่เราไปบ่ได้เด้ สวัสดีห้าสิบแปดท่านนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สแกนจ่ายนะคะบูการ์ดด้วย เพราะว่าบางปั๊มอ่ะ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
เจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดสอง จ้ะ สวัสดีสี่สิบเจ็ดท่านตอนนี้นะคะตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน มืดทางหน้านี่มืดเดี๋ยวเดี๋ยวฝนสิตกฝนตกได้นี่ข้างหน้าพี่เต็มนี่ฝนตก แต่ตรงนี้ตรงพี่เต็มอยู่นี่บ้านที่พี่เต็มอยู่ตาตอนนี้คือบ่ตก ฝนบ่ตกตอนนี้พี่เต็มคะหนูขอไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนู ไปตลาดนัดแป๊บหนึ่ง อ๋อตามสบายเลยนะคะตามสบายนะน้องเกรซตลาดนัดเนาะพี่เต็มก็เพิ่งมาแต่ตลาดคือกัน หนูเมมชื่อช่องไว้ค่ะโอ้ดีจังเลยขอบคุณมากนะคะ ตามสบายนะน้องเกรซ พี่เต็มขอสแกนจ่ายอันนี้แป๊บนึง เอาธนาคารก็เป็นยังมัน
ติดไหมครับ
ติดจ้า สำเร็จนะคะ อ้ายมานั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแวพัก อยากรู้จังเลยสามสิบเจ็ดคนนี้เป็นใครหนอสามสิบเจ็ดท่านที่อยู่กับพี่เต็มนะตอนนี้เป็นใครเอ่ย เข้ามาแล้วทักทายด้วยนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยกันละกันนะคะ ข้างหน้านี้ฝนตกสั่นอะไรทางก็คือจิบ่หลุมหลุมดุมคบไปคักคักน้องจึงรู้จักความจริงลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแนบติงเอาความเนียนความนิ่งมากริ้งมากรอกหลอกกันซื้อของมาให้ข้อความหวานหวานส่งมาสวัสดีสิบเก้าท่านนะคะอัน เอฟ ซี อินเดียเพิ่นสิมักเขามาเบิ่งหยังวะติเพิ่นสิมักเขามาเบิ่งอันเวลาพี่เต็มเว้ามาดูปากดูฟันเพิ่นว่าหานะบ่เคยเห็นเพิ่นว่าพี่เต็มบ่บ่รู้ว่าเอาทางเขาบ่มีบ่หรือจั่งใดเด้ออันนี้ขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์นะคะรายงานตัวด้วยเจ้าของไลค์รายงานตัวด้วยจ้าเข้ามาแล้วกดไลค์ให้พี่เต็มก็รายงานตัวด้วยนะคะสวัสดียี่สิบหกท่านตอนนี้นะคะบ่มีลมเด้อบ่มีลมมีแต่ฝน <laughs> อ้าสวัสดีพี่อาจูค่ะสวัสดีนะคะไม่มีลมนะคะพี่อาจูมีแต่ฝนลมบ่นบ่มีฝนตกตอนนี้เลิฟหนึ่งค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะถ้าอ่านคอมเมนต์แล้วเหมาเสาอันไฟกลางถนนเขาแล้วเนาะเป็นหนี้หลวงแท้บัดนี้ <laughs> อยู่ดีบ่ว่าดีอยากเป็นหนี้หลวงบ่มีปัญญาจ่ายต้นต้นละจักบาทบุเนี่ยงบประมาณเขาคิดตกเสาละกี่หมื่นบุนี่น้อยๆเนี่ย <laughs> สวัสดียี่สิบห้าท่านตอนนี้นะคะคนสวยเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่เต็มกำลังกลับจากที่ทำงานนะคะออกมาโดนเลยล่ะแต่ว่าไปแวะโลตัสเน่ไปแวะอันนั้นเน่มาเติมน้ำมันเน่ไปแวะตลาดเน่มันเป็นทางผ่านกลับบ้านนะนะที่ทำงานกลับบ้านก็ไม่ได้ห่างกันไกลนะคะประมาณหาหกโลนะคะพี่เต็มมาเหตุงานแต่ละมื้อก็งานคือปั่นจักรยานฮอดอ่ะเอาเดี๋ยวอันให้ยามหนาวช่วงฤดูหนาวก่อนเดี๋ยวพี่เต็มสิเฮ็ดคอนเทนต์ปั่นจักรยานมาทำงานคนเก่งอ่าอาจูขอทำงานก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะพี่อาจูขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายนะคะพี่เต็มบ่ค่อยมีลมเดี๋ยวจอบจอบจอบไปว่าคุณแท็บสวัสดีค่ะมากับสู้สองนิ้วเลยเนาะเจ้ามักแท้ๆนิ้วค่ะนะ <laughs> บายบายค่ะพี่อาจูบายบายนะคะ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากค่ะเป็นสื่ออย่างเนาะอันนี้คุณคุณสรยุทธพี่เต็มอ่านถือบ่นี่พี่เต็มเบิ่งแวบหนึ่งเมื่อกี้นี่พี่เต็มว่าพี่เต็มอ่านถึงนะคุณสรยุทธถูกต้องไหมคะเพิ่นว่าสวัสดีครับเดินทางปลอดภัย สวัสดีนะคะ คุณแทบเดินทางกลับบ้านนะคะ กลับจากที่ทำงานนะคะ ห่างกันแค่ประมาณหาหกโลประมาณนี้แหละบ่ไกลปั่นจักรยานฮอดอ่ะเดี๋ยวยามหนาวก่อน ให้มันเข้าสู่ฤดูหนาวก่อนนะคะเดี๋ยวพี่เต็มจะพาปั่นจักรยานไปทำงานเดี๋ยวจะไปหาจักรยานอยู่ไสนอบัดนี้จักรยานหงาห้างเมื่อแล้วมันบ่ได้ขี่เดี๋ยวว่าถอยมอเตอร์ไซค์ก็ยังมีแต่ขี่ยักษ์ใหญ่เมื่อนั้นแบตรถเบิดไปจับมอเตอร์ไซค์ออกมาสตาร์ทสามเทื่อสี่เทื่อก็ยังบ่ติดยันว่าซั่นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ก็บ่ได้ขี่เป็นเดือนสองเดือนแล้วบ่มีไผขี่ให้อยู่อยู่บ้านก็มันมันด้วยความเคยชินหั้นนะมันจับคันไผคันมันมันก็สิจับแต่คันนั้นไผก็คืออ่าแม่เพิ่นจับคันที่เพิ่นเคยจับมันก็สิจับแต่คันนั้นแต่คันอื่นก็บ่จับพ่อก็คือกันคันไผคันมันก็เลยมอเตอร์ไซค์พี่เต็มก็เลยบ่มีคนขี่ให้แต่สองมื้อก่อนพี่เต็มก็ขี่มาโรงเรียนอยู่เพราะว่าหลาบแล้วจอดไว้นานแล้วก็ยันบ่ติดสตาร์ทบ่ติดบิดบ่ไปพร้อมเด้เร่งไม่ไปมอเตอร์ไซค์ค่ะโชคกระต่ายจอดไว้นานหลายไกลอยู่ครับผมไอ้บ่ไกลเด้อพี่เต็มเคยย่างอันไปอันนั้นเนาะไปปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมเขาพาเดินธรรมยาตราขึ้นสู่ลานธรรมอะนะจากจุดเริ่มต้นวัดสามภูคำขึ้นสู่สร้างพระอินทร์แปดกิโลเมตรแปดหรือสิบสองวะพี่เต็มจำบ่ได้ประมาณนี้โดยประมาณฮอดนะคะย่างฮอดสบายสบายทำทุกอย่างเลยพี่เต็มมาคุณแท็บสวัสดีคุณสรยุทธ์นะคะจักเราพิมพ์อย่างยาวๆนะพี่เต็มอ่านบ่ได้เด้อขับรถอยู่มันสิเป็นเหมาเกาะกลางถนนเขานี่ไปเหมาเสาไฟเขาสิได้เป็นหนี้หลวงจ้ะไม่มีเงินจ่ายเขาได้ค่ะได้เอาไปหาหกเสาเฮ็ดบ่มีฮอดปัญญาปัวเจ้าของหมดแล้ว <laughs> ต้องขี่จักรยานครับอะไรหลายแม่นบ่ครับเดี๋ยวเมื่อฮอดเฮือนจั่งสิอ่านผมเป็นคนอ่านข่าวครับผมโอ้มาสิว่าจะนั่นเด้อไปเอาไปอันนั้นเขาละไปเอาป้ายบอกทางเขาละป้ายจราจรเขาละ <laughs> เจ้าหัวหยังหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรคะพี่เรียบอ่านไม่ได้นะเห็นน่ะแวบไปเห็นแต่อันเสียงหัวเราะสายตาก็เริ่มบ่ดีแล้วเฒ่าแล้วถ้าเป็นเด็กน้อยก็แวบมาจังซี่ก็สิอ่านทันอยู่อีหยังขับรถอ่านยาวๆไม่ได้ครับลายตาอันนี้ห้าห้าห้าผมเหมือนกันครับถ้าขับรถอ่านยาวๆไม่ได้ครับลายตาเด้สะอ่านได้อยู่เด้อ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงแล้วถึงทางเข้าบ้านแล้วนะคะ ผ่านโรงน้ำแข็ง ขอบคุณที่แวะเข้ามาหา P'TEM นะคะ จังไหนก็ยามลงนาได้พี่สิพาไปดำนา สิพาไปดำนาเลยจังหน่อยนี่ หนาหน้าสิพาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตามภาษาชาวนาตาหน้าตาดำๆคนหนึ่ง อีกมุมหนึ่งในการใช้ชีวิตของ P'TEM เป็นทุกอย่างเลย P'TEM ค่ะ วันนี้อาจจะนั่งอยู่ที่ร้านเหล้า พรุ่งนี้เข้าพรรษาอาจจะจะไปปฏิบัติธรรมแบบนี้ได้ P'TEM ค่ะ <laughs> หัวเราะ อ้าย ครับ อย่างอารมณ์อะไรครับ หลุมได้บ่เนี่ย โทรศัพท์สิหลุดปุ๊บออกจากอันที่คีบได้บ่เนี่ย สิแตกตุ๊บก็สิได้ไปหาดาวใหม่ได้บ่เนี่ย ยังบ่อันแฮ่ง อันนั้นอยู่สิได้รูดบัตรได้บ่เนี่ย สิไปหารูดบัตรมาดาวโทรศัพท์แต่บาทเนี่ย โอ้ย อ้ายมา นั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบหัก พบไปคักคัก น้องจึงรู้จักความจริง เอ้า ผู้ฝนเพิ่นไปส่งไฟล์งานมาแล้วแต่ด้วยฉันถึงบ้านแล้วค่ะ ลอยมาจีบฟรี ทั้งที่มีแฟนแอบวิ่ง เอาความเนียนความนิ่ง มาเกรงมากรอกหลอกกัน ซื้อของมาให้จอดรถตากฝนก่อนนะ ให้ฝนล้างรถให้ก่อนนะ ฮอดแล้ว ยังเบิ่งสิอ่านคอมเมนต์มันอารมณ์ดีแท้ครับ ธรรมดาเลยพี่ติ๋วเป็นคนอารมณ์ดีเลย ยังก็เบิ่ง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 เด้อขอย้อนอ่านเม่นก่อน ฝนบ่ตกบ่ ทางผมฝนตกอัน ผมนะครับ บอกฝนมาตกทางผมนะครับ มามามาเอิ้นออกไปเลย ไกลอยู่ครับ ข่าว เรา เรื่องเล่าเช้านี้ และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์และคุยนอกจอ หัวจะสิไปหา ว่าเด้อ มันแม่นบ่นี่คุณแท็บ เฮาโดนหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เราโดนหลอกลวงหรือเปล่า สวัสดีคุณอ่าพี่แท็บบอกว่าคุณแท็บบอกว่าสวัสดีคุณสรยุทธ์นะคะบ่ได้ขี่จักรยานเทียหลายอหย่างเทียหลายแม่นบอกครับจักรยานเทียหลายอหย่างเนาะผมเป็นคนอ่านข่าวด้วยครับ เตรียมอ่านฮอดสายน้องเมียถ้าเสาเล็กต้นละแสนครับบุโย <laughs> ถ้าต้นใหญ่ต้นละห้าแสนฮ่าฮ่าฮ่าเกือบเนาะเป็นเกือบเป็นหนี้หลวงอย่าหาเฮ็ดเด้อไลฟ์สดอันขับรถและอ่านคอมเมนต์ไปพร้อมหาเซฟไปเอาอย่าสิว่าอันเสาไฟได้อันอิหยังเกาะป้ายจราจงจราจรเขาเนาะหมู่น่ะแผงแบริออกแบริเออร์สิว่าแต่เป็นหนี้หลวงเถอะเอาอันปัวเจ้าของให้มันได้ซะก่อนให้มันรอดก่อนอันดับแรกเนาะป๊าดปฏิบัติธรรมเป็นอยู่บ่ครับพี่เต็มบะไปส่องเด้อไปส่องเด้อให้ไปส่องคันบ่เชื่อนะคะพี่เต็มลงหมดแหละพี่เต็มไปทำอะไรพี่เต็มเอาลงหมดเลยนะคะพี่เต็มค่ะคือเป็นคนแบบคือพี่เต็มเว้าแหละเป็นคนมีอ่าหลาย character เนาะคือเฮ็ดได้เบิดแหละเสียงดีอีกแล้วครับผมขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี สปป.ลาวครับขอบคุณครับนะคะจากสปป.ลาวน้องเกรซเองนะคะพี่เต็มอ้าวน้องเกรซอ่าอีกอันนั้นหนึ่งบอกอีกอันอีกอัน account หนึ่งเหรอให้รถเกียรติผมไปรับทางเข้าไหมครับผมโอ้ย <laughs> มามามาเกียรติมาดูดมาดันสิเฮ็ดได้ใดก็เฮ็ดนะคะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าอันนั้นสิเอาให้ก็เอาเด้อเฝ้าเอามาไทยได้หลายๆค่ะนะผมรู้สึกว่าถนนจะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ <laughs> แม่นไหมแล้วอีกอย่างค่ะที่จริงมันก็บ่บ่หลุมหลายหรอกเนาะอันเลนซ้ายเนาะรถพ่วงมันวิ่งค่ะนะมันก็จะเป็นนูนทางกลางเฮาเบิ่งในตานี่อาจสิบ่เห็นดอกเราดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นนะคะไม่เห็นว่ามันเป็นหลุมเฉพาะรถแล่นไปมันก็จะรู้สึกถ้าเฮาขี่ก็ปกติแต่ว่าเฮาตั้งกล้องมันก็สิสั่นหน่อยนะคะฝนตกแรงมากเลยครับพี่เต็มทั้งฝนทั้งฟ้าแค่นี้ก่อนนะครับอ่าโอเคนะคะพี่เต็มกับแบตเบิร์ดเอา <laughs> พอดีเลยนี่แบตเบิร์ดเนี่ยสีดับปึ๊บแล้วได้เนี่ยลืมเบิ่งว่าแบตเบิร์ดนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แวะเข้ามาหาพี่เต็มบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวไปเจอกันพุ่นละบ้านแม่ป่าบ้านอันอันนั้นเพิ่นเว้าขวัญเจ้าอยู่เด้อมื้อนี้แม่ป่าเพิ่นเว้าขวัญเจ้าเด้อเพิ่น <laughs> อันกูแทบบ่เข้าไปเพิ่นปล่อยไก่เด้อมื้อนี้เจ้าเพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดมือเพิ่นเอาไปถือกับกล้องมาหาเจ้าของเพิ่นละปิดปั๊บโลดค่ะวะเว้าไปเว้ามาเพิ่นละอึไปดอกเพิ่นว่าเด้ถ้าเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังเพิ่นก็สิหัวพี่เต็มเว้าหั้นนะมันก็ไม่ได้แบบน่าอายอะไรหรอกแต่ด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนาะด้วยความรู้สึกว่าเอออายกล้องอายอิหยังหั้นนะเพิ่นละปิดปึ๊บ <laughs> ป้ากันหัวนั่นกับพี่อาจู สามารถดูในมือถือได้นะครับ เรื่องเล่าเช้านี้และเสาร์อาทิตย์อ่าคุยนอกจอโอเคค่ะ โอเคนะคะ พี่เต็มดูตลอดแหละอ่านข่าวอันคุณสรยุทธ์เนาะสามารถดูในมือถือได้นะครับ ไม่แล้วเด้อคุณแท็บขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาหาพี่เต็มนะคะ ขอบคุณน้องเกดขอบคุณน้องตาล ขอบคุณคุณแท็บขอบคุณอ่าแม่นไผนอเขามาก่อนคุณแท็บนี่ คุณสรยุทธ์แล้วก็จะแม่นไผอ๋อพี่อาจูหันเดลืมพี่สาวแสนสวยไปได้จังไดเราไปแล้วนะคะ เราเห็นงานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสี่ท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมนะคะบว่าสิรับชมพี่เต็มทางไลฟ์สดผ่านทางคลิปวิดีโอ short วิดีโอผ่านทางแถบชุมชนในพี่ตัวขอตัวลงก่อนนะคะ แบตหมดแล้วมันจะตัดปุ๊บมันสิบ่ได้ลาพี่ลาน้องเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับไลฟ์นี้พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะไปโพสต์แถบชุมชนให้เข้าไปอ่ากดไลค์ให้พี่เต็มด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ไปละเด้อบ๊ายบายลาก่อนลาก่อน <laughs> ขอไปชาร์จแบตก่อนนะคะบ๊ายบาย